พันธ์ประธานนปชเข้ามอบตัวต่อศาลอาญารัชดานะคะหลังจากที่ถูกศาลออกหมายจับเมื่อช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเช้านั้นนายจตุพรได้ส่งนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความเข้ามาขอเลื่อนนัดสืบพยานฐานจำเลยในคดีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นโจทยื่นฟ้องในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา สืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด และ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายจตุพรได้ขึ้นเวทีปราศัยกล่าวหาว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทำนองว่าเป็นคนสั่งฆ่าประชาชนและขัดขวางการยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างฟังคำสั่งศาลโดยศาลนัดสืบพยานจำเลยในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวที่สอรสนะคะนายกิติศักดิ์ปกติอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หนึ่งในผู้ที่ถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันเป็นกบฏและข้อหาอื่นๆรวม แปด ข้อหากับแกนนำกปปสรวม สามสิบ คนเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะคะที่อาคารสโมสรตำรวจ โดยนายกิติศักดิ์ให้การปฏิเสธและใช้ตำแหน่งของตัวเองยื่นขอประกันตัวซึ่งพนักงานสอบสวนอนุญาตและนัดนำตัวส่งอัยการเพื่อส่งฟ้องศาลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ